ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ ข่าวช่องสตางค์มีเดียประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2567 ครับด่วนครับรัฐบาลเปิดลงทะเบียนแจก 400 บาทเริ่มวันนี้นะครับหลายคนถามสตางค์ว่าเอ๊ะเป็นเงินโครงการอะไรให้สตางค์ไปตามข่าวก็ไปตามมาให้แล้วนะครับเป็นโครงการแอ่วเหนือคนละครึ่งซึ่งสตางค์เคยทำข่าวไปแล้วนะว่าใครที่จะไปเที่ยว 17 จังหวัดในภาคเหนือนะครับคุณสามารถเข้าร่วมโครงการแอ่วเหนือคนละครึ่งได้ซึ่งคนที่ได้รับสิทธิ์นี้นะครับจะได้ใช้สิทธิ์ตั้งแต่ 1 พฤศจิกายนก็คือวันนี้เป็นต้นไปถึงวันที่ 31 ธันวาคมนี้นะครับกติกาในการใช้เงินคือเมื่อคุณลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับรัฐบาลเนี่ยจะช่วยนะครับออกเงินครึ่งหนึ่งแต่สูงสุดไม่เกิน 400 บาทและคุณสามารถใช้สิทธิ์ตรงนี้นะครับในการลดราคาสินค้านะครับไม่ว่าจะไปร้านอาหารร้านกาแฟนะครับหรือว่าจะเป็นร้านต่างๆที่เข้าร่วมแคมเปญได้นั่นเองนะครับซึ่งไม่สามารถที่จะกดออกมาเป็นเงินสดได้เพราะฉะนั้นแล้วนะครับอันนี้เป็นสิทธิ์ส่วนลดโดยจะช่วยสูงสุด 400 บาทนั่นเองครับโดยในวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้จะเปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่ 5 โมงเย็นเป็นต้นไปหรือว่า 17 นาฬิกานะครับซึ่งมีสิทธิ์จำกัดนะครับแค่ 10,000 สิทธิ์เท่านั้นย้ำอีกครั้ง 10,000 สิทธิ์เท่านั้น ซึ่งนักท่องเที่ยวที่สามารถรับสิทธิ์นี้นะครับจะต้องเข้าพักกับโรงแรมหรือที่พักที่เข้าร่วมโครงการเท่านั้นนะครับแล้วก็จะต้องลงทะเบียนผ่านการสแกน QR Code กับป้ายที่ทางททท.จัดเตรียมให้ณโรงแรมหรือที่พักเท่านั้นเมื่อนักท่องเที่ยวได้รับสิทธิส่วนลดแล้วนะครับจะต้องนำไปใช้ภายใน 3 วันหรือ 72 ชั่วโมงนับจากเวลาที่ได้รับ SMS ลงทะเบียนหากไม่มีการใช้สิทธิ์กับสถานประกอบการสิทธิ์ของท่านจะถูกยึดคืนทันทีและไม่สามารถลงทะเบียนได้ใหม่อีกครั้งนะครับซึ่งการใช้สิทธิ์เนี่ยจะใช้ได้เพียง1ครั้งตลอดโครงการนะดังนั้นแล้วคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะก็สามารถที่จะเข้าไปได้นะครับที่เว็บไซต์แอ่วเหนือคนละครึ่งจะเปิดให้ลงทะเบียน 5 โมงเย็นนี้เป็นต้นไปย้ำอีกครั้งคนที่จะมีโอกาสเดินทางไปเที่ยวนะครับในจังหวัดภาคเหนือ 17 จังหวัดนะครับจะมีโอกาสได้ใช้สิทธิ์นี้ส่วนภาคอื่นๆจะมีโครงการแบบนี้อีกไหมต้องรอดูจากทางรัฐบาลและย้ำอีกครั้งว่า 400 บาทตรงนี้ไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ตอบเคลียร์ชัดนะครับคุณผู้ชมท่านใดนะครับมีคำถามอะไรเพิ่มเติมแล้วก็คอมเมนต์มาได้ใต้ล่างเดี๋ยวจะไปตามข่าวให้ดูข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ
มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา 4:30 นถึง 5 โมงเย็นเบอร์นี้เลยครับ 0825171297 ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ 4:30 นถึง 5 โมงเย็นอย่าลืมโทรมานะครับ